ครับ
ทุกม้าในขณะนี้พร้อมแล้วนะครับที่จะปล่อยออกจากซองครับ ม้าออกแล้ว ขณะนี้ แซมสยามเป็นตัวนำขณะนี้ เพชรสีทองเป็นตัวนำขณะนี้คุณลัญชนาเป็นตัวนำแล้ว แดนดี้เป็นตัวที่สองเพชรสีทองที่สาม เอนิโยที่สี่โชคดีเพชรนำชัยที่ห้า ถัดไปเป็นแซมสยาม ที่ป้ายแปดในขณะนี้คุณลัญชนาเป็นตัวนำ แดนนี่เป็นตัวที่สอง เอนิโยที่สาม ที่โค้งป้ายเจ็ด คุณลัญชนาเป็นตัวนำอยู่ เอรินโยเป็นตัวที่สองโชคดีเพชรนำชัยที่สาม ที่ป้ายออกทางตรงคุณลัชนาเป็นตัวนำ เอรินโยเป็นตัวที่สองโชคดีเพชรนำชัยที่สาม ถัดไปเป็น ฮัลโหลครับเสียขณะนี้ ฮัลโหลครับเสียเป็นตัวนำแล้วติดตาม